คล้องพวงมาลัยผูกผ้าสามสี นะ ต่อจากนั้นก็คงจะเป็นท่านประธานในพิธี คือท่านร้อยสสร้อยโทปีชาพล ท่านระเบียบรัฐพงษ์พานิชท่านนายอำเภอหนองสองห้องตามด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนที่มาร่วมงานในวันนี้ นะ ญาติโยมตั้งจิตอธิษฐานนะตั้งจิตอธิษฐาน วันนี้ถือว่า เป็นศรัทธา โยมขอไม้ลอยหนึ่งตัว
ฮัลโหล
โยมตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะโยมนะ วันนี้ถือว่าเป็นบุญญาราของพวกเรา พี่น้องชาวบ้านสำราญหลายปี บางคนตายก่อนที่จะยกช่อฟ้า บางคนก็อยู่ บางคนอยู่แล้วไม่มีโอกาสทำบุญ วันนี้พวกเราทุกท่านเป็นผู้มีบุญ ถือว่า ได้ทำบุญอันสุดยอด ในโอกาสต่อไปนั้นพี่น้องชาวบ้านสำราญก็จะมีโอกาสได้ทำได้สร้างอุโบสถ นะ วันนี้ญาติโยม พี่น้องก็คงมีความประทับใจ มากที่สุดที่ได้เห็น ผู้มีบุญ อย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงปู่ครับนิมนต์หลวงปู่ครับนิมนต์ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้หมดเลยปู่โยมนั่งลงโยมนั่งลง วันนี้หลวงปู่มีเมตตา ประพรมน้ำพุทธมนต์ซึ่งเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เย็น เย็นเย็นอกเย็นใจ ได้มาทำบุญแล้วก็มีความเย็น เย็นมากๆหลวงปู่ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองสองห้อง หลวงปู่จะมีอายุครบใกล้จะครบ90แล้ว อยู่ยังแรง นะหลวงปู่ของเรายังแข็งแรงถือว่าเป็นบุญบารมี นะหลังจากที่ท่านประธานในพิธี นะได้คล้องพวงมาลัย นะผูกผ้าสามสี แล้วก็จะได้อัญเชิญช่อฟ้าขึ้นสู่ยอดศาลาการเปรียญของพวกเรา ขอให้ญาติโยมนะญาติโยมทุกคนที่อยู่ณสถานลานบุญแห่งนี้ ตลอดถึงพวกช่างนะ ให้ฟังเสียงอาตมา ผู้ที่จะให้สัญญาณเพียงผู้เดียว ถ้าว่าท่านผู้ใดยกอย่าเพิ่งต้องอาตมาเป็นคนสั่ง นะเพราะอาตมาเป็นผู้ถือไมค์ นะ แล้วก็ ช่าง อย่าเพิ่งดึงนะ อาตมาต้องสั่งก่อน นะสั่งแล้วค่อยยก เราเพื่อไม่ได้เฮ้ไม่ออก เดี๋ยวมันติดรถ <laughs> นะ ดูสีหน้าสสของพวกเราแล้วท่านดีใจมาก เห็นพี่น้องก็ดีใจ นะท่าน รัตนาพรสมบูรณ์ก็เช่นกันพี่น้องของเราก็เช่นกัน โยมฝากนะโยม ฝากอุโบสถให้กับท่านสิ <laughs> นี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้อง บนสำราญ พี่น้องภาคภูมิใจที่ลูกหลานได้เป็น บุคคลที่มีความสำคัญระดับประเทศ
มาท่านใดหลวงปู่
นะ ดู ทางโทรทัศน์ท่านสสพิชาพลท่านเป็นผู้หนึ่ง ที่เป็นดาวเด่นในสภา สมาชอบจริง นะ เสร็จแล้วนะ เสร็จหรือยัง โยมเสร็จแล้วนะอ้าว มันต้องมีคนดึงนะช่างต้องให้สัญญาณช่างพร้อมหรือยังช่าง พร้อมไหม พร้อมเลยนะ 1 2 3เอาโยม เอาเลย โยมขยับออกโยมขยับออกช่อฟ้าจะขึ้นขยับออก โยมขยับออกใส่ ขยับออกจากทางโยม ขยับออก สวยงามมากโยม ผ้าสามสีพวงมาลัย นี่คือน้ำจิตน้ำใจใสศรัทธาของญาติของโยม โยมตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานประนมมือขึ้นนะโยมจะได้บุญมากๆนี่คือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ที่พวกเราจะยกช่อฟ้า พอแล้วโยมพอแล้ว บอยไทย โย ไทย ไทยโย วันนี้เชิญท่านมาถวายจตุปัจจัย
ครับพ่อแม่พี่น้อง เชิญที่พร้อมไว้กัน ไปรับศีลรับพรก่อนมาเลย
ก็เจริญพรท่านสสร้อยโทปรีชาพล ถวายเครื่องไทยธรรม ท่านอาจารย์รัตนาพรสมบูรณ์ท่านนายอำเภอหนองสองห้องท่านผู้กำกับสพอชนบท เกษตรอำเภอหนองสองห้อง ประมงอำเภอหนองสองห้อง พัฒนาการอำเภอหนองสองห้อง ผู้จัดการไฟฟ้าอำเภอหนองสองห้องท่านสจสิริชัยชัยพลรัตน์ นะเชิญเข้ามาด้านหน้าเพื่อจะถวายจตุปัจจัยแก่เจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้ที่ จะเดินเชมงคลคาถา พระร้อยโทปรีชาพลพระรัตนาพรสมบูรณ์ท่านนายอำเภอหนองสองห้องท่านผู้กำกับสพอ ชนบทเกษตรอำเภอหนองสองห้องประมงอำเภอหนองสองห้อง พัฒนาการอำเภอหนองสองห้องผู้จัดการไฟฟ้าหนองสองห้องท่านสจสิริชัย ชัยพลรัตน์ โอ้โห ญาติโยม วันนี้พี่สาวผู้ขากันมากด้วยเนี่ยนายกดอนดำ <laughs> สวยที่สุด แล้วก็ท่านนายก ตำบล วังหินนะนี่เป็นผู้หญิงเก่งในอำเภอหนองสองห้อง สวยที่สุดมันกัน <laughs> ท่านสองนี่ถือว่าเป็นผู้ อาตมารู้จักดีท่านก็ให้ความเคารพอาตมาเป็นอย่างดี ท่านตัวแทนก็ได้ หลายๆคนโยมพร้อมกัน ยังไงไม่ใช่บุญไม่ใช่หนูกับมาถวายกับลูกกับหลานก็ได้ไม่ไงมื้อเนี่ยมากับลูกกับหลานก็ได้จับน้ำลูกน้ำหลานเข้ามา จับพร้อมกันเด้อ จับพร้อมกัน หิมะแม่หิมะ มีเรื่องไปใส่บุ แต่ละ มาแม่ อยู่กับลูกกับหลานหลานของเจ้าด้วยเนี่ยโอ้จักสิเอาถวายเลย ตา อนุโมทนาเด้อ ดีอกดีใจ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนาะ ประหยัดน้ำเด้อนี่เด้อหาแนวหยาดน้ำให้เพิ่นว่า อนุโมทนานำเด้อ ดีหลายเนาะไม่ออกนะโอ้ยดีหลายแท้ โอ้ปกติน้ำมูกนะ
อืม
เอา ดีหลาย
เออ
ลำดับต่อไปก็จะได้รับพร
ทางนี้หาป่ายยังไม่ทันได้เหมือนจะเต้
และรับพรแล้วก็ทานอาหารนิมนต์ครับหลวงพ่อ
ครับ เอาอย่างกันเอาอย่างกัน เอาไปเลยพ่อใหญ่ เอามาหน่อยหนึ่งเอามาแบ่งกัน เออพ่อใหญ่ได้หลายไหมเนี่ยไหมเอา <laughs>